สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันพุธที่ 20 มกราคม 2564 ติดตามเรื่องราวข่าวสารของสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เก็บข่าวมาฝากกันนะมีอัปเดตเกี่ยวกับโทษแบนของลิโอเนลเมสซี่นะครับได้ข้อสรุปมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่โอเคกับผลโทษแบนของเมสซี่ก็จะทำการยื่นอุทธรณ์กับฝ่ายจัดการแข่งขันต่อไปแล้วก็มีการเจาะลึกครับเกี่ยวกับดีลของดาวิดอาราบาครับนักเตะแนวรับสารพัดประโยชน์ของบาเยิร์นมิวนิกที่ตัดสินใจและว่าเขาจะย้ายทีมหลังจากหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้ตอนนี้นะครับสโมสรที่เป็นทีมเต็งจะได้ตัวอาราบาเนี่ยก็คือเรอัลมาดริดแต่ว่าอย่าเพิ่งปิดโอกาสของสโมสรอื่นๆรวมไปถึงบาร์เซโลนาเราด้วยนะครับที่แหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้อาราบาเนี่ยยังไม่ได้ทำการตัดสินใจว่าเขาจะไปมาดริดแน่นอนแล้วคือยังรอพูดคุยกับหลายๆสโมสรอยู่ซึ่งมันสวนทางกับข่าวที่มาก้ารายงานไปเมื่อวานนะครับมาก้าเนี่ยก็ค่อนข้างออกตัวแรงบอกว่ามาดริด ทำการปิดดีลไปเรียบร้อยคุยเรื่องของสัญญาบรรลุกันไปหมดแล้วนะวันนี้เป็นการเปิดเผยจากคุณพ่อ ซึ่งรับหน้าที่เป็นเอเย่นแล้วก็คุณดูแลของอาราบาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันแล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยนะเดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง Line @CTH123 หรือว่าจะเป็นร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะครับมียาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่าย123ครับช่วยขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียช่วยลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้ผลิตจากสมุนไพร 100% รับประกันความปลอดภัยใครที่สั่งในช่องทางออนไลน์ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับ เรื่องแรกของเราครับมาอัปเดตเกี่ยวกับกรณีโทษแบนของลิโอเนลเมสซี่กันก่อน เมื่อวานนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับก็ยืนยันแล้วว่าเมสซี่เนี่ยจะถูกลงโทษแบนเป็นจำนวน 2 นัดนะจากใบแดงที่ได้รับในเกมรอบชิงชนะเลิศสเปนิชซูเปอร์คัพกับแอตเลติกบิลเบานะครับก็ จะทำให้เมสซี่เนี่ยพลาดในรายการฟุตบอลโกปาเดเลแล้วก็ลาลิก้าสเปนกับเอลเช่นะคือต้องอธิบายแบบนี้หลายคนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับกฎโทษแบนว่าทำไมมันนับรวมกันทั้งที่เป็นคนละรายการสเปนนะครับถ้าเกิดว่าคุณโดนแบนในลีก นะโดนแบนในลาลิก้าเนี่ยก็จะนับแค่รายการเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปโดนแบนในฟุตบอลถ้วยในสเปนิชซูเปอร์คัพหรือว่าในโกปาเดเลจะนับรวมทุกรายการให้เข้าใจตรงกันนะครับก็ หลังจากที่ฝ่ายจัดการแข่งขันออกแถลงการแบนเมสซี่2นัดครับบาร์เซโลนาก็แถลงการต่อทันทีว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับใบแดงและก็โทษแบนของเมสซี่เนื่องจาก รายงานของผู้ตัดสินกิลมาซาโนที่ส่งให้กับฝ่ายจัดมันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยเขียนข้อความที่ผู้ตัดสินระบุเอาไว้ในรายงานเขาบอกว่า ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยฟาดแขนใส่คู่แข่งด้วยแรงนะแรงที่ค่อนข้างมากจนเกินไปในขณะที่ลูกบอลเนี่ยมันไม่สามารถเล่นต่อได้แล้วนะครับเขาใช้คำว่าเมสซี่เนี่ยฟาดแขนใส่คู่แข่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูในคลิปเนี่ยมันจะเป็นการแบบเอาแขนหรือเอามือไปแบบโดนตัวนะไปตบเบาๆไม่ได้ถึงขนาดที่โอ้โหเอาแขนฟาดไปไม่ได้รุนแรงเหมือนกับที่ผู้ตัดสินเขียนไปในรายงานซึ่งอันนี้คือมุมมองของบาร์เซโลนานะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมว่าโทษแบน2นัดเนี่ยก็เหมาะสมสำหรับเมสซี่แล้วเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นการควบคุมอารมณ์ครับจังหวะนั้นเมสซี่คือน็อตหลุดจริงๆอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับแต่ว่าบาร์ซ่ามองว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเขาก็จะทำการยื่นอุทธรณ์ให้กับฝ่ายจัดต่อไปนะถ้าเกิดว่าอุทธรณ์ไม่ผ่าน เมสซี่ก็จะยังคงได้รับโทษแบนเป็นเวลา2นัดเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าอุทธรณ์ผ่านก็อาจจะลดลงมาเหลือเป็น1นัดโดยอัตโนมัติตามปกติของการโดนใบแดง นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าจะยื่นอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกดูทรงแล้วไม่น่าจะผ่าน <laughs> นะครับอ่ะจากนั้นต่อเนื่องเมื่อวานนี้นำเสนอเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของเลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับฟองฟุตบอลสื่อของฝรั่งเศสนะครับบอกว่า เปเชเนี่ยให้ความสนใจในตัวของเมสซี่อยู่แล้ววันนี้ เพิ่มเติมด้วยบทสัมภาษณ์ของมาริซิโอ โปเชติโน่ครับผู้จัดการทีมที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเข้าไปคุมทีมเปแอสเชแทนที่ของโทมัส ทูเคิลก็ถูกสื่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเชื่อมโยงกับเมสซี่นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าเนี่ยคุณคิดเห็นยังไงกับการที่เมสซี่กำลังจะหมดสัญญากับบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โปเชติโน่บอกว่าผม ไม่อยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่า เมสซี่เนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับบาร์ซ่า นะจริงๆเนี่ย ผมไม่อยากพูดเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบสื่อเอาไปตีความในทางที่ผิดเอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสกับทีมของผมดีกว่าส่วนเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการกีฬาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของประธานสโมสรในการจัดการ นะครับแล้วโปเชติโน่ก็เล่าต่อบอกว่าจริงๆเนี่ย ตอนที่ผมอยู่เอสปันยอน นะผมเคยมีความฝันว่าอยากจะได้ร่วมงานกับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอยู่เสมอแล้วตอนนั้นเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมอยู่กับเอสปันยอนเคยเกือบจะยืมตัวเมสซี่มาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันก้าวหน้าไปเยอะมากๆหลังจากที่เมสซี่ทำผลงานได้ดีในช่วง pre-season ซึ่งบาร์ซ่าเจอกับเอสปันยอน นั่นแหละ คือ จุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเราเนี่ยตอนนั้นโปเชติโน่คุมทีมเอสปันยอนอยู่ นะทำให้พวกเราเนี่ยอยากจะยืมตัวนักเตะคนนี้ มาเล่นด้วยกันที่เอสปันยอนแต่ว่าจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบาร์ซ่าก็ทำการปฏิเสธแล้วก็เก็บเมสซี่เอาไว้ใช้งานจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้จริงๆผมกับเมสซี่เนี่ยเรารู้จักกันมานานหลายปีแล้วเราเคยเจอกันบ่อยๆนะแล้วก็มีความ สัมพันธ์ที่ดีต่อกันมอบความรักให้กันตลอดมี Newell's Old Boys เป็นสโมสรจุดเริ่มต้นในอาชีพเหมือนกันอย่างที่เราทราบว่าเมสซี่กับโปเชติโน่เนี่ยเริ่มค้าแข้งนะครับกับ Newell's Old Boys ในอาร์เจนตินาเหมือนกันเลยนะเราทั้งคู่เนี่ยผ่านสถาบันการศึกษาที่เดียวกันมาผมตระหนักดีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมสซี่ผมเฝ้าดูนักเตะทุกคนแหละไม่ว่าจะกับสโมสรไหนก็ตามแต่จนถึงตอนนี้ผมยังไม่ขอแสดงความคิดเห็น นะเพราะว่ายังไม่มีความคืบหน้า อยากรู้อะไรให้ไปถามผู้อำนวยการอยากรู้อะไรให้ไปถามประธานสโมสรซึ่งผมมองว่าบอเชติโน่ให้สัมภาษณ์กับสื่อได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดก็พูดออกมาเนี่ย สื่อจะเอาไปขยายความต่อแน่แต่ถ้าถามว่า บอเชติโน่อยากร่วมงานกับเมสซี่หรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วครับ นักเตะระดับเมสซี่เนี่ยโค้ชทุกคนบนโลกใบนี้ย่อมอยากจะทำงานด้วยเสมอ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะก็ให้ เวลาเป็นตัวตัดสินอย่างที่เราก็พูดคุยกันมาตลอดนะครับว่าขึ้นอยู่กับประธานคนใหม่ว่าจะสามารถโน้มน้าวเมสซี่ให้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าสุดท้ายเมสซี่จะย้ายทีมจริงๆเนี่ยเราก็ควรที่จะสนับสนุนเขานะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำเพื่อสโมสรมาเนี่ยมันก็เยอะมากเพียงพอแล้วนะครับ จากเปเช นะมันมีข่าวหนึ่งเชื่อมโยงด้วยวันนี้ สปอร์ตนะครับสื่อของกาตาลันเนี่ยรายงานว่าเปเชเนี่ยอยากจะได้เอเมซอนครับแบ็คขวาที่บาร์ซ่าปล่อยไปให้กับเรอัลเบติสใช้งานอยู่ในเวลานี้บาร์ซ่ากับเบติสถือสัญญานะครอบครองนักเตะร่วมกันคนละครึ่งก็คือไปเล่นให้กับเบติสก่อน 2 ฤดูกาลค่อยย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปีนี้นะครับเอเมซอนจะย้ายมาบาร์ซ่าแล้วแต่ว่าเปแอสเชเนี่ยเขาอยากจะได้ไปร่วมทีมนะสปอร์ตบอกว่าเปแอสเชเนี่ย เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้บาร์ซ่าเป็นจำนวน 25 ล้านยูโรนะครับเพื่อขอซื้อ เอเมซอนเนี่ยจากบาร์เซโลนา นะบาร์ซ่าแล้วก็เบติสเนี่ยทำการ แบ่งครึ่งค่าตัวของเอเมซอน นะเซ็นสัญญามาจากแอตเลติโกมิเนโรครับในลีกบราซิลตอนที่ซื้อมาเนี่ยค่าตัว 12 ล้านยูโรแต่เปเชเนี่ยเห็นในความสามารถของนักเตะแล้วก็เล็งเอาไว้ว่าอยากจะได้ไปร่วมทีมนะครับพร้อมที่จะให้เลย 25 ล้านยูโรซึ่งถ้าบาร์ซ่าตอบรับข้อเสนอ 25 ล้านยูโรจากเปเชแล้วทำการปล่อยเอเมซอนไปให้เนี่ยบาร์ซ่าจำเป็นจะต้องแบ่งเงินส่วนนี้ค่าตัว 25 ล้านเนี่ยให้กับทางเรอัลเบติสด้วยผมไม่แน่ใจว่า แบ่งให้ 30% หรือว่า 50% แต่อยู่ในตัวเลขประมาณนี้นะครับก็คือบาร์ซ่าจะไม่ได้เต็มๆ 25 ล้านยูโรนะสปอร์ตบอกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันที่บาร์ซ่าเนี่ยจะทำการขายนักเตะเพราะว่าอะไร 1 ในตำแหน่งแบ็คขวาบาร์ซ่าเนี่ยไปเซ็นสัญญาเอาเซจินโยเดสมาแล้วนะครับคนที่เป็น backup ให้เนี่ยก็คือเซจิโรเบโตเท่ากับว่าเราก็มีแบ็คขวาอยู่2คนนะครับ สองบาร์ซ่าต้องการเงินทุนในการเอามาใช้จ่ายในเรื่องของการเสริมทัพ นะช่วงตลาด เดือนมกราคมแล้วก็ตลาดเดือนช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะถึง ถ้าเกิดว่าปล่อยเอเมซอนไปได้มันก็จะได้เงินกลับคืนมาอาจจะไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าต้องแบ่งครึ่งกับเบติสแต่มันก็เป็นหลักแบบ10ล้านนะครับสามารถช่วยให้สโมสรเนี่ยมันก็หายใจหายคอคล่องมากยิ่งขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะของบอร์ดแล้วว่าจะเอายังไงกับดีลของเอเมซอนคือถ้ามาเนี่ยก็ต้องเบียดแย่งตำแหน่งก่อนกับเซจินโยเดสซึ่งจากที่ผมได้ดูฟอร์มของเดสมาตลอดหลายนัดเนี่ยผมว่า ถ้าเทียบกันแบบ หมัดต่อหมัดเลยนะเอเมซอนดีนะครับไปกับเบติสเนี่ยก็เด่นทั้งเกมรุกทั้งเกมรับแต่ผมมองว่าเดสมีความ เข้ากับแท็กติกของโรนัลด์คูมันมากกว่ามีความเป็นแบบแบ็คที่ความสามารถเยอะ นะมี skill play ค่อนข้างสูงซึ่งต่างจากเอเมซอนที่มีจุดเด่นเรื่องของพละกำลัง นะครับก็มาเนี่ยก็จะต้องเบียดแย่งตำแหน่งกันผมก็มองว่ามันก็เป็นการปิดโอกาส ของเซจินโยเดสคือถ้าจะปั้นเอเมซอนเนี่ยบาร์ซ่าไม่ควรจะเอาเดสมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าปล่อยเนลสันเซเมโดออกไปมันก็เลยต้องแก้ไขด้วยการไปเอาเดสมานะครับเดี๋ยวรอติดตามดูว่าบาร์ซ่าจะตัดสินใจขายหรือเปล่าถ้าขายเนี่ยเปเชก็มีโอกาสมากที่สุดนะครับ โอเคครับจากนั้นมาดูเรื่องราวของ ดาวิดอาราบาครับ ก็เป็นข่าวที่แฟนๆบาร์ซ่าและแฟนๆเรอัลมาดริดต้อง จับตามองต้องให้ความสำคัญเพราะว่าตอนนี้ พูดได้อย่างเต็มปากว่า อาราบาเนี่ยจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์แน่นอนคือเขาจะไม่ต่อสัญญาแล้วย้ายแบบ free agent นะครับซึ่งสโมสรที่เป็นทีมเต็งเนี่ย ก็คือเรอัลมาดริดนะอย่างที่ฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาก็รายงานเอาไว้เขาบอกว่าอาราบาเนี่ย มีความฝันอยากจะเล่นให้กับเรอัลมาดริดแล้วก็การพูดคุยเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของระยะสัญญาเนี่ยกับทางเรอัลมาดริดมีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับโรมาโน่ก็บอกแบบนั้นนะบอกว่าพูดคุยกันไปเบื้องต้นและแต่ว่ามาก้าซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงของฝั่งมาดริดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะออกตัวแรงมาก้าเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับเวลามาดริดมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะคนไหนเนี่ยเขาก็จะออกตัวแรงเสมอมาก้าบอกว่าเรียบร้อยแล้วบรรลุนะ done deal เรียบร้อยนะพูดคุยกันเสร็จสิ้นลุล่วงมีการตรวจร่างกายกันไปเป็นที่เสร็จสิ้น หมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่รอซัมเมอร์แล้วก็ย้ายมาเท่านั้นแล้วก็มีการ บอกด้วยว่าอาราบาเนี่ยจะรับค่าเหนื่อยเท่านี้เซ็นสัญญากี่ปีโอ้โหนะไปแบบเสร็จสิ้นหมดแล้วแต่ว่า หลังจากที่มาก้านำเสนอนะว่าทั้งอลาบาและมาดริดเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีสื่ออย่างสปอร์ตวันครับเป็นสื่อใหญ่ของเยอรมนีเนี่ยเขาไปขอสัมภาษณ์ จอร์จ อลาบาซึ่งเป็นคุณพ่อแล้วก็เป็นเอเย่นของดาวิดอาราบานะครับเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องนี้ว่าบรรลุข้อตกลงกับมาดริดจริงๆแล้วหรอ ก่อนที่จะได้รับการ ตอบกลับมาจากคุณพ่อนะครับพ่อของอาราบาเนี่ยทำการปฏิเสธครับบอกว่าไม่จริง เราเนี่ยยังไม่ได้มีการตกลงหรือว่าเซ็นสัญญากับทางมาดริดแล้วก็ยังมีสโมสรอื่นๆเนี่ยอีกหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของอาราบาเรื่องนี้คริสเตียนฟอลครับซึ่งเป็นบก.ข่าวของ Sport Bild เนี่ยก็รายงานลงใน Twitter ด้วยบอกว่าคุณพ่อของอาราบาเนี่ยทำการปฏิเสธเองว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญากับมาดริด นอกเหนือจากนั้นนะครับทางแม็กซ์เบเลเฟลครับคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมนีที่ก็มีความน่าเชื่อถือสูงเหมือนกัน เขาอัปเดตที่มันเชื่อมโยงกับฝั่งบาร์ซ่าด้วยนะครับเขาบอกว่า อาราบาเนี่ยยังไม่ได้ตกลงกับมาดริดนะทางปีนี่ซาฮาวีซึ่งรับหน้าที่เป็น คนกลางเป็นตัวแทนเป็นคนเดินเรื่องในการเจรจาให้กับอาราบาเนี่ยต้องการรอ นะ Presidential Election in Barcelona ต้องการรอการเลือกตั้งของบาร์เซโลนาก่อน ถ้าเกิดว่าโจนลาปอต้าชนะการเลือกตั้ง ซาฮาวีเนี่ยต้องการที่จะพูดคุยกับลาปอต้า เกี่ยวกับดีลของอาราบาและจะไม่มีการตัดสินใจนะครับจนกว่า จะถึงเดือน เมษาพฤษภาคม จะต้องรอการตัดสินใจออกไปก่อนนะยังไม่มีการตกลงอะไรกันตอนนี้นะครับแล้วเขาใส่วงเล็บเอาไว้เขาบอกว่า ลาปอต้าเนี่ยเป็น friend of ซาฮาวีเป็นเพื่อนของซาฮาวีมีความสนิทสนมกัน นะครับแล้วก็ แม็กเบเรเฟลเนี่ยเขาก็อัปเดตเรื่องของการตรวจร่างกายด้วยที่มาก้าบอกว่า อาราบาเนี่ยทำการตรวจร่างกายกับมาดริดไปเรียบร้อยแล้วเบเรเฟลบอกว่าการตรวจร่างกายเนี่ย นะถูกค่าใช้จ่ายเนี่ย ได้รับการออกโดยตัวของ ปีนี่ซาฮาวีเอง นะครับและก็ไม่ได้มี ทีมแพทย์จากมาดริดเนี่ยมาทำการตรวจร่างกายอาราบาแต่อย่างใดเป็นการตรวจร่างกายจากฝั่งเอเย่นเพื่อยืนยันนะว่าสินค้าของเขาเนี่ย มีความสมบูรณ์ นะซาฮาวีเป็นคนออกค่าใช้จ่ายไม่ได้เป็นการตรวจร่างกายกับสโมสรเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าแหล่งข่าวจากมาก้าเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับแหล่งข่าวอื่นๆแล้วค่อนข้างที่จะออกตัวแรง กว่าสื่ออื่นๆอยู่พอสมควรแต่ไม่ได้หมายความว่า ไม่จริงนะครับคือผมเชื่อว่ามาดริดให้ความสนใจในตัวอาราบาจริงๆแต่เราอย่าเพิ่งไปปิดโอกาสทีมอื่น เคลาดโรเมโลครับสายข่าวของ RAC1 เนี่ยเขาก็ออกมาอธิบายบอกว่าอ่ะเอาทางฝั่งของบาร์ซ่าเนี่ยตอนนี้บาร์ซ่ายังไม่มีเงิน ที่จะไปจ่ายค่าเหนื่อยให้กับอาราบาได้ยกเว้นเสียจากทำการปล่อยนักเตะออกไปอย่างน้อย1คน บาร์ซ่าจะสามารถเซ็นสัญญากับอาราบาได้แน่นอนซึ่งถ้าถามว่าใครที่มีโอกาสจะโดนปล่อยเพื่อให้บาร์ซ่าไปเซ็นสัญญากับอาราบาได้ เรามองอาราบาเป็นตำแหน่งไหนครับถ้าเรามองว่าเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ นะซึ่งผมว่าบาร์ซ่าถ้าเอามาจริงเนี่ยเอาอาราบามายืนเป็นเซนเตอร์แน่นอน มันก็จะไปกระทบกับเซนเตอร์ที่ไม่ได้รับโอกาส จากโรนัลด์คูมันมากที่สุดคือใครครับก็คือซามูเอล อุมติตี้แล้ว ตามที่โรมาโน่บอกนะครับ ว่าอาราบาเนี่ยเรียกค่าเหนื่อย นะเรียกค่าเหนื่อยเนี่ย12 ล้านยูโรหลังจากหักภาษีแล้ว นะเรียกค่าเหนื่อย12 ล้านยูโรหลังจากหักภาษีแล้วซึ่งจริงๆเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างสูงแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าปล่อยซามูเอล อุมติตี้ออกไปเนี่ยเรามาดูตัวเลขค่าเหนื่อยของอุมติตี้ อุมติตี้รับค่าเหนื่อยอยู่กับบาร์เซโลนา12 ล้านยูโรต่อปี เท่ากันเลยครับ ค่าเหนื่อยของอุมติตี้อยู่ในระดับเดียวกับที่อาราบาเรียกเลยนะครับ12 ล้านยูโรต่อปีนั่นหมายความว่าถ้าเกิดบาร์ซ่าทำการปล่อยอุมติตี้ออกไป บาร์ซ่าจะมี range นะครับหรือว่าเพดานค่าเหนื่อยช่องว่างที่จะสามารถไปจ่ายให้กับอาราบาได้เพราะรับเท่ากันเลย รวมไปถึงบาร์ซ่าก็จะได้อาราบามาเล่นเป็นเซนเตอร์แทนที่ของอุมติตี้ด้วย นะครับก่อนหน้านี้ข่าวของการขายอุมติตี้มันมีมาตลอดมีโอลิมปิกลียงที่ให้ความสนใจทีมเก่าของเขาอยากจะดึงกลับไป นะครับนี่คือความเชื่อมโยงกันที่สื่อบอกว่ามันยังพอมีความเป็นไปได้สำหรับบาร์เซโลนาข่าวที่ผมเอามานำเสนอ ผมไม่ได้เข้าข้างทางฝั่งบาร์ซ่าผมยังมองว่ามาดริดเนี่ยเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวอาราบาอยู่ นะครับยังคงให้มาดริดเป็นทีมเต็งผมให้มาดริดจะได้ตัวอาราบาเนี่ย 80% แต่โอกาสที่บาร์ซ่าจะได้ก็อย่าเพิ่งไปปิด นะผมให้บาร์ซ่ายังมีโอกาสอยู่ประมาณสัก 20% นะจนกระทั่ง มันจะมีความชัดเจนก็ต่อเมื่อ การเลือกตั้งประธานสโมสรของบาร์ซ่า นะมันเสร็จสิ้นลุล่วงไปแล้วนะครับเพราะว่าแหล่งข่าวในหลายๆสำนักเนี่ยรายงานแบบนั้นแล้วแต่ละที่ก็มีความน่าเชื่อถือทั้งสิ้นสกายสปอร์ตเยอรมนีคริสเตียนฟอลของสปอร์ตบิลจะมีแค่โรมาโน่เท่านั้นที่ยังคง บอกว่ามาดริดเนี่ยคือความฝันของอาราบานั่นแหละทำให้ผมให้เปอร์เซ็นต์ของทางฝั่งมาดริดค่อนข้างเยอะถึง 80% นะครับอยากจะให้เข้าใจตรงกันส่วนฝั่งบาร์ซ่าผมให้แบบอยู่ไกลๆแล้วกันสัก 20% แต่ก็อย่าเพิ่งไปปิดโอกาสยังพอมีความเป็นไปได้ นะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องราวของอาราบาที่เจาะลึกมาฝากให้ ทีนี้ครับ มาต่อเนื่องที่ จอร์จินโญ่ ไวนาดุมครับมิดฟิลด์จากลิเวอร์พูลนี่คืออีกหนึ่งคนที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาอย่างหนักแล้วก็กำลังจะหมดสัญญานะครับรายงานบอกว่าตัวนักเตะเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลวันนี้มีความคิดเห็นจากแดนนี่เมอร์ฟี่ครับซึ่งเป็น อดีตกองกลางชาวอังกฤษนะครับเคยค้าแข้งกับลิเวอร์พูลด้วยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ นะออกมาแสดงความคิดเห็นในมุมมองว่าทำไมไวนาดุมเนี่ยถึงมีความฝันว่าอยากจะไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแล้วทำการปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเมอร์ฟี่บอกว่าความฝันที่ไวนาดุมอยากจะเล่นให้บาร์ซ่านั่นแหละเป็นตัวผลักดันที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอกับลิเวอร์พูล เมอร์ฟี่แสดงความคิดเห็นนะครับเขาบอกว่าผมเข้าใจในตัวของไวนาดุมนะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็น Scouser ไม่ได้เติบโตมาในฐานะแฟนบอลของลิเวอร์พูล แล้ว ตอนนี้ เราลองนึกภาพดูหลายคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยคุณจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลทำไมนี่คือทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะเป็นทีมที่กำลังอยู่ในช่วงของการประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองของนักเตะตอนนี้เขาอายุ 30 ปีแล้วแล้วผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาเนี่ยก็เคยเป็นผู้จัดการทีมชาติของเขาซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีจริงๆนั่นก็หมายถึงตัวของคูมัน นะครับ เราเนี่ยไม่รู้ถึงแรงบันดาลใจแล้วก็ความฝันของไวนาดุมในฐานะการเป็นนักเตะตั้งแต่ตอนเป็นเยาวชนหรอกแต่ เมอร์ฟี่เขาบอกว่าผมเนี่ยก็เชื่อนะว่านักเตะฮอลแลนด์หลายๆคนเนี่ยจะต้องชื่นชอบโยฮันคราฟหรือแม้กระทั่งชื่นชอบในตัวของคูมัน นะ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเขาชื่นชอบนักเตะ ในลักษณะแบบนี้ชื่นชอบความเป็นแบบตำนานของชนชาติเดียวกันเนี่ยบาร์เซโลนาก็ตอบโจทย์เพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ย เป็นสถานที่ในฝันของนักเตะดัชหลายๆคน นะการเล่นให้บาร์ซ่าเนี่ยอาจจะเป็นความฝันของไวนาดุมมาโดยตลอดแล้วเขาคิดว่าการที่เขาจะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือการขยับตัวอีกครั้งหนึ่งในอาชีพค้าแข้งของเขา นะในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะผมจะไม่ต่อว่าผมจะไม่วิจารณ์ไวนาดุม ในการที่เขาเนี่ยเลือกตัดสินใจจะไม่อยู่ลิเวอร์พูลต่อแต่ผมจะรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำในสีเสื้อของลิเวอร์พูล นะครับเขาก็แสดงความคิดเห็นเขาบอกว่านี่แหละความเป็นนักเตะดัชมันทำให้เป็นสิ่งผลักดันที่ไวนาดุมเนี่ยอยากจะมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่า ตลาดช่วงซัมเมอร์เซ็นฟรีเนี่ยบาร์ซ่ายังจะเอาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคูมันยังได้คุมทีมต่อ ผมเชื่อว่ายังไงบาร์ซ่าก็เซ็นสัญญากับไวนาดุมแน่นอน นะครับ เรื่องของผู้จัดการทีมเนี่ย คูมันจะได้คุมต่อหรือเปล่าวันนี้มี บทสัมภาษณ์จากโจนลาปอต้าซึ่ง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาคือตัวเต็งนะที่จะเข้ามาเป็นประธานคนใหม่ของบาร์ซ่า หลังจากที่คะแนนเสียงในรอบแรกเนี่ยค่อนข้างทิ้งห่างวิกเตอร์ฟอนต์อยู่พอสมควร ลาปอต้าให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของโค้ชนะครับเขาบอกว่า ผมเนี่ยคิดว่าชาบีเอร์นันเดสจะต้องเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมให้บาร์เซโลนาในสักวันหนึ่งแต่ตอนนี้ เรามีโค้ชคนอื่นที่ทำงานนี้อยู่ นั่นก็คือคูมันโครงการของผมเนี่ย นะจะต้อง ผ่านผู้เล่นแล้วก็โค้ชคนปัจจุบันที่อยู่ในตำแหน่งของเรา ลาปาต้าพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะยังคงให้คูมันคุมทีมไปก่อนจนกระทั่งครบสัญญาไม่ต้องใจร้อนครับเพราะว่าคูมันเข้ามาเนี่ยสัญญาระยะสั้นนะครับแค่2ปีเท่านั้นในฤดูกาลนี้แล้วก็ในฤดูกาลหน้าคูมันก็จะหมดสัญญา นะกับบาร์ซ่าแล้วนะครับก็อันนี้ผมเคยแสดงความคิดเห็นไปแล้วว่าผมรู้สึกว่ามันทำให้ลาปอต้าเนี่ย ในมุมมองของคลับสมาชิกนะครับ ผมว่าวิกเตอร์ฟอนต์เนี่ยพลาดตรงจุดนี้ไปนิดเดียวก็คือตอนที่เขาออกมาบอกว่าถ้าเขาได้เป็นประธานเขาจะปลดคูมันแล้วแต่งตั้งชาบีมันดูแบบใจร้ายเกินไป นะครับแต่โจลาปอต้าเป็นแบบนี้ครับเขาแบบพูดแบบ ปณีประนอมไว้ก่อนพูดแบบไม่ได้ออกตัวแรงพูดให้มันดูแบบ เป็นกลางเอาไว้นะว่าเขาก็ยังแบบสนับสนุนคูมันนะแต่ชาบีก็เดี๋ยวจะเข้ามาเป็นโค้ชบาร์ซ่าในสักวันหนึ่งแน่นอน นะครับก็เป็นอันเข้าใจตรงกันว่าถ้าเกิดลาปอต้ามาเนี่ยจะไม่มีการปลดคูมันแต่จะต่อสัญญาหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าคูมันได้ไปต่อในซีซั่นหน้า ไวนาดุมมาบาร์ซ่าแน่นอนนะครับอันนี้ น่าจะแบบ ยืนยันได้เลย นะเมื่อวานนี้ชาบีก็โพสต์ รูปภาพลงใน Instagram นี่ครับ1ฤดูกาลกับการคว้า 4 แชมป์แล้วตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของอัลซาร์ในลีกกาตาร์ก็มีโอกาสสูงที่จะ เป็นแชมป์ลีกในซีซั่นนี้ด้วยก็ถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับก็สักวันหนึ่งนะน่าจะได้ มาบรรจบกัน นะครับ ปิดท้ายอัปเดตนะครับตอนนี้ AC มิลานเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวจูเนียร์ฟีโป้ไปร่วมทีมหลังจากที่มีการเปิดเผยจาก Sky Sport อิตาเลียนะบอกว่าตอนนี้ทำการติดต่อมาหาบาร์ซ่าแล้วว่าอยากจะขอยืมตัว พ่วงออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบซีซั่น นะบาร์ซ่าก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะปล่อยดีหรือเปล่า นะครับสำหรับจูเนียร์ฟีโป้ นะอ่ะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ